วิวัตมาเนียปก้องกีฬากรเนินนิาัดอาแอมปะถุงไฟซาดเอกเอนุบาลเลยสกุลยูนิซบทที่6ยูนิบทที่6ฟรีไทม์เวลาว่างฟรีไทม์เวลาว่าง look at the picture and answer the question ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม where the children เด็กๆอยู่ที่ไหน what time is it เวลาเท่าไหร่ what is the girl doing เด็กผู้หญิงกำลังทําอะไร How many bin are there in the picture ม right oh, so ีจำนวนถังขยะเท่าไหร่ในรูปภาพ Go s w i m ม i n งไปว่ายน้ำ Coils ใส่สแตม์สะสมสแตม์แพนพิกเจอร์ระบายสีภาพ Lay the pan รดน้ำต้นไม้ Lay a b i k ขี่จักรยาน Play the a uh, play in a bed เล่นดนตรีด Do a guitar เล่นกีตาร์ I a n n r with your partner ถามและตอบกับคู่ของคุณ What do you do do like doing your free time คุณชอบทำอะไรเวลาว่า <Yeah. S 1> I eat to football ฉันชอบเล่นฟุตบอล l e t j o h n a football ค l u b พวกเราเข้าชมรูฟุตบอลกันเถอะ That's a good idea เป็นความคิดที่ดี l e a d and noting and answer the ครับ อานข้อมวลและตอบคำถามโอเ n นมันด y จูสเตเ d a ดเปิดทุกๆวนันจันถึงทุกทวนันเสาร์โคดออฟซันเดปิดทุกทุกวันอาทิตย์ติงวีดูสิ่งที่พวกเราทำเพเกมออฟเบสบอลเล่นเกมเบสบอลเรนจูแพนอ่ะกีตาร์เียนรูและเล่นกีตาร์เพน o ูแพน เลบายสีแบบสเปเชีย a เอสเ i ติบิทิกิจกรรมพิเศษไฟเดย์อินจูนทุกๆวันศุกร์ในเดือนมิถุนายนม u วสิ c ค,คอนเท t การแข่งขันดนตรีบา r b บ c คิวปาร์ตี้ปาร์ตี้ปิ้งย่างบาร์บีคิว What is the know about ข้อความเกี่ยวกับอะไร ด h e ดเดอขับโอเพ่นอินเดอะมอร์ชมรมนี้เปิดในตอนเช้าใช่ไหมแคนยูโก o ทูเดอะ l ั b tomorrow on Sunday คุณสามารถไปชมรมนี้ได้ทุกๆวันอาทิตย์ได้ไหม w t c t n w n y t u do y t u h o c t the club? คุณสามารถทำอะไรที่ชมรม When is t h e b b r c e c u e party? ตีปาร์ปิ้งย่างเมื่อ,อไหร่ เพลงบอดเกมการเล่นบนกระดานบอดอังกฤษเพลรดูว่าประยนต์ภาษาอังกฤษยื้อซึ่งทูอังกฤษสองฟังเพลงภาษาอังกฤษสิงอังกฤษสองร้องเพลงภาษาอังกฤษพาติ้ไอโออกึกบทพนธนาสปีคอ n t e ต t การประกวดการร้องเพลงเพลงคัสเปิลเล่นเกสคัสเปิลบาร์บีคิวปาร์ตี้งานปาร์ตี้ปิ้งย่างสิงซิงคอนเทนต์การประกวดการร้องเพลงบล็อกเดิน ที่อยู่าใส่ฮุดวางใส่จอยมีส่วนเรื่องเทกนำมาเอามาเพล่นพูดออนอัดโชว์การแสดงเชฟวอเตอร์เชฟโพสต์ถ่ายรูปแฮปปอัดบาร์บีคิวอยู่การปิ้งย่างโบช้อปปิ้งไปซื้อของเดลิเคอร์ลูมตกแต่งห้องโบอัพบอลลูนเปล่าลูกปุ่งเอดิเทชันการเชื่อชืนลูกแอดลูกแอ and say they a To ดู t o ม o r ล o w ดูแล้วพรุ่งนี้พวกเขาจะทำอะไรเอ d น is าอ i n g ก o ิ o ชูอิงชูโกช็อปปิ้งชูมลนากำลังจะไปซื้อของพรุ่งนี้ It a เอ I น o i าโก o ิง k ูเทคโฟโต้เอนากำลังจะถ่ายภาพใช่ไหม No she i no, s ส t ไม่เธอไม่ได้ทำวอ t อ s s ชีโก i ิงช o ดูเธอกำลังจะทำอะไร she is going to do shopping เธอกำลังจะไปซื้อของ c o ล l c o i ยสะสมเหรียญ what do what TV ดูทีวี take photo ถ่ายภาพ go shopping ไปซื้อของ p a n picture ระบายสีภาพ go cycling ไปไปปั่จักรยาน play the guitar เล่นกีตาร์ play basketball เล่นบาสเกตบอล what do you Do in your free time คุณทำอะไรในเวลาว่าง I call it c a อ l ฉันสะสมเหรียญ What are you going to do this w e e k n คุณกำลังจะทำอะไรสัปดาห์นี้ M O